สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มิตรเอกฟุตบอลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะตัวนี้เลยครับเรวานดอฟสกี้นะครับปัจจุบันอยู่ทีมเรอัลมาดริดนะครับส่วนสูง 185 อายุ 31 ปีนะครับ ความถนัดก็เท้าที่ถนัดก็คือเท้าขวานะครับเป็นหลักนะครับ เรามาดูส่วนของนี่ครับก็จะเป็นกองหน้าในส่วนของโซน ทีมรุกทั้งหมดเลย ถัดมามาดูความสามารถ กันนะครับ ค่า Offensive Awareness โอ้โห97แล้วถือว่าสูงมากครับ Ball Control Dribbling ถือว่าจับบอลแล้วก็ครองบอลได้ดีระดับหนึ่งครับ Finishing 95 ถือว่าจัดในระดับที่สูงครับ ยิงเข้ายิงเข้าไปเลยครับโหม่งก็ 91 ก็ดีระดับหนึ่งครับ ในส่วน speed ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังพออยู่ในระดับที่ ใช้ได้อยู่ kick power ก็ไม่แรงมากนะครับ balance นะส่วน stamina อยู่แค่ 83 เนี่ยอาจจะอยู่ไม่ครบยืนอยู่ไม่ครบ 90 นาทีนะครับ เพราะว่าค่อนข้างน้อยนิดนึงส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรครับส่วนใช้ เท้าที่ไม่ถนัดก็อยู่ในระดับ 3 คือก็ถือว่า ใช้เกือบบ่อยนะครับ ส่วน skill ก็นี่ครับมีทั้ง spiral ครับ NV High มี Heading ด้วยครับมาแสดงก็โหม่งดีเหมือนกันนะ แต่ที่ผมทดสอบมานี่ลูกโหม่งแกไม่โหม่งเลยนะหรือไม่มีทีมไม่มี คนโยนให้แกโหม่งครับ จากสถิติ 10 นัดนะครับ ทีมเนี่ยยิงไป 9 ประตูเสียไป 5 ประตูครับ แล้วก็ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ ส่วนตัวเลวานดอฟสกี้เองเนี่ย เขาทำไปถึง 7 ประตู ใน 6 เกมนะครับ เหมือนว่าเขายิง 6 เกมเนี่ยเขาทำไป 7 ประตูก็เฉลี่ย เกมหนึ่งก็ยิงลูกหนึ่งนะ เรตติ้งอยู่ที่ 6.8 ก็ถือจัดว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเกือบสูง แต่ก็ ไม่มากเท่าไหร่ครับ แต่ฟอร์มนี้ก็ถือว่าดีมากครับแล้วจบสกอร์ได้ขนาดนี้ การทำประตูที่ทำจากขาขวาเป็นหลักนะครับ ยิงไปถึง 5 ประตูนะครับ ส่วนขาซ้ายนี่อีก 2 ประตูครับ ส่วน heading ในการทดสอบรอบนี้ ไม่มีเลยครับ แต่ก็มีโอกาสทำได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเขามี skill heading อยู่ด้วยนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมเห็นว่าเลวันดอฟสกี้ก็คือ ถ้าเราไม่ต้องการกองหน้าที่ค่อนข้างเร็วเท่าไหร่ก็สามารถเอาเลวันดอฟสกี้ไปยืนเป็น กองหน้าตัวเป้าอยู่แล้ว เพราะเขาไม่มีความเร็ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เหมาะกับ การที่ออกไป ยืนทางด้านปีกทางด้านซ้ายเนี่ยให้เขาอยู่ตรงด้านกลางดีแล้วก็เน้นส่งบอลผ่าน แล้วก็ เน้นโยนบอลให้เขาได้จับเน้นๆแล้วก็หาช่องแล้วก็ยิงไปเลยครับ อันนี้จะดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ ยังอยู่ในระดับสูงระดับหนึ่งครับ แต่ก็ ยังไม่ฟอร์มยังไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ถ้าใครมีใช้ก็สามารถ อยู่ได้ปานกลาง ถ้าไปเทียบกับตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ เอเดนเดนเซโก้เนี่ยก็ยังถือว่าสู้เดนเซโก้ไม่ได้แล้วเดนเซโก้เขาจบซ้ายจบขวาจบได้ทุก เขาเรียกจบได้ทุกความถนัดที่เขาต้องการเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ การรีวิวเล วานดอฟสกี้ไว้เพียงเท่านี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครถูกใจก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe และอยากให้ผมทำกองหน้าตัวไหนเป็นพิเศษถ้าผมมีแล้วผมจะรีบทำตัวนั้นออกมาไวๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ สับให้ค่ะเลยชับชับชับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ กุ้งกิ้ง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 